โอเค อ่าไหวไหมโอเค ถ้าใครอยากให้อาจารย์ปิยพรก็ไปคลิกมาก็ได้ก็ได้เนาะถ้าไหวหรือที่เขียนก็ได้ครับ โอเคคุณหวานสิคุณหวานนี่นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากเปย์ขวดชิ้นใหญ่ปาดให้จะใช้ยกนี้นะครับก็ประมาณสิบวิสาที่ค่อยเปย์นะ เดี๋ยวตอนนี้เตรียมเปย์ขวดชิ้นใหญ่ได้เลยนะปาดให้จะชนะยกนี้นะครับเปย์ได้เลยครับ เปย์ชิ้นใหญ่มาปาดหน่อยนะถ้าใครไหวฝากทีละกันขอชนะยกนี้ครับเอาจริงๆเลยครับยิ่งใหญ่เท่ายิ่งดีครับ ถ้าใครไหวฝากทีนะขอบคุณมาก ครบพันแล้วเย้เย้เย้ ขอบคุณมากพิมพ์ ขอบคุณนะพิมพ์นะขอบคุณมาก
อ่ะอีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่ง
อีกเกมหนึ่งเหรอ
อีกเกมหนึ่งมันได้สองแล้วนี่
มัน
เกมหนึ่ง
อีมันมันยกสามแล้วเดี๋ยวอีกเกมหนึ่งก็ได้อะ
สองสองไม่ใช่เหรอ
ไอ้ยกหนึ่งก็ได้ถือว่าแถมแล้วกัน
โอเค
แถมแล้วกัน